ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire กันนะคะ
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire กันนะครับแล้วนี้นะครับ ผมก็จะมา เล่นในโหมด 4v4 นะครับ โดยผมก็ใส่ชุดในวันซิโลกับเพื่อนๆนะครับ แล้วพอมาโก้ไปดูกันในเกมกันเลย โอเคครับ แล้ววันนี้นะครับผมเพื่อนก็ใส่ ไปในชุดวันสิ้นโลกนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งจะใส่เป็นชุดอะไรนะครับ เพราะว่า วันนี้นะครับ GM ใจดีเจก เศษคริสตัลนะครับ ให้ไปประกอบเป็น คริสตัลอันยักษ์แล้วก็เอาไปแลกชุด
ต่ออันยักษ์ ไปแลก ชุดต่างๆ
ต่างๆ
ในร้านค้าใช่ปะ ในร้านค้าชั้นนำทั่วไป คนละเรื่องใช่ไหม
ก่อนที่จะไปบู๊มายืนเรียงกันก่อน
นะฉันอยู่ตรงกลางฉันอยู่ตรงกลาง
กดต่อยก็ได้กดต่อยก็ได้เพื่อน
แน่เป็นไง
เป็นไงเป็นไงมันก็เข้ากันนะครับเดี๋ยว
ใช้ระเบิดไปเลยไปเลยไปเลย เร็ว
ท้าอีกคนหนึ่งนะ อ๋อเพื่อนเราใส่ชุดเพื่อนเราใส่ชุดมังกรขึ้นเลยเพื่อนขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้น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 อย่ารอนะต้องขึ้นต้องขึ้นต้องขึ้น
โอ้โห ได้ตี18 ทองด้วยล่ะ
ต้องขึ้นต้องขึ้นเดี๋ยว
เขามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่อยู่ข้างล่างคนหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนโดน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 
อยู่ข้างล่างคนหนึ่งอยู่ข้างล่างคนหนึ่ง
คนนึงคนนึงคนนึง
เดี๋ยว ใครไปตรงนี้ใครไปตรงนี้
ชุบกันก่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนทัน
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่อย่าคิดว่าไม่ทันนะ
เพื่อนชื่อคาราบาวมันเนี่ย
เอา เดี๋ยว MNJTV ท่านใช่ปะ
ไม่รู้
ใช่ปะใช่ปะเดี๋ยวก่อน
ตัวปลอม
ตัวปลอมตัวไม่มันมีลูกศิษย์ด้วยไม่ใช่หรอ จานเนมท่าน ใช่ปะอันถูกไหมเนี่ยไม่รู้อะ
ไม่รู้เลย มา
อ่านถูกไหมไม่รู้
ตามมาก่อนเพื่อนตามมาก่อน วิ่งด่านนี้ก็ต้อง มีซ้ายกับขวาน่ะเอาไปทางไหน
ไปทางไหนก็ได้
อ่ะงั้นไปฝั่งนี้ด้วย
ก็ไม่ได้ขอตังใคร
เราซื้อปืนใกล้มาแล้วนี่ตรงนู้นมันเปลี่ยว นะครับ
เปรี้ยว อ้อมซ้ายอ้อมซ้าย
เยอะ
ไม่ใช่เราอ้อมซ้ายนะ
โอเค
ทีมนั้นอ้อมซ้ายเข้าใจไหม
จะไป เหมือนใส่เสื้อกิ้งก่า
ไม่ได้อ้อมซ้ายและไม่ได้อ้อมซ้ายและใครบอกอ้อมซ้ายนี่คือตบปากตัวเอง
แป๊บนึง กดหอคงแป๊บ
อย่าไว้ชีวิตมันนี่แน่
Help me please กดหอคง please เดี๋ยวเพิ่งกดหอคงก็ได้
ทำไมกดหอคงอะ
เฮ้ยมีคนกดหอคง
นี่แน่อย่าว่าไม่เห็นนะ
ปัดแน่
นี่แน่ ปักเขาให้
พาเขาให้ โอ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บมือเจ็บด้วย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 
้ ย ช่วยได้ไหมอ่ะ
นายท่านตายไปแล้ว ใช่ไหม
คงตายไปแล้วแหละ
คงตายไปแล้วแหละคงบินขึ้นสวรรค์ไปแล้วแหละใช่ไหม
คงบินขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
คงบินขึ้นสวรรค์ไปแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวนะอยู่ตรงกล่องเห็นแวบๆนะเพื่อน
เดี๋ยวสำรวจนั่นไงนั่นไงนั่นไง
นี่ไงนะ
เห็นปะเห็นปะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ระวังระวังนะระวัง
เพื่อนวง
เดี๋ยว
เพื่อนโดนอ่ะ
โดนสอง มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
ตามมาเพื่อนเร็ว
มันอ้อมทางนั้นแล้วโอ๊ย
สวย
อย่างนั้นแหละ Good job
<laughs> เล็งปุ๊บเลยลูฟี่หมัดยางยืด แป๊บนึงนะ กดนอน ซื้อเลย เลยเอา SKS มานี่พอดีได้ถาวรนะครับสุ่มมาได้ถาวรเฉย เป็นไงชี้ฟ้าเลย
หนู <coughs> ฉันก็ชี้เป็นเหมือนกันนะนี่ไงนี่ไงชี้เป็นเนี่ยเห็นไหม
เจ้ากดนอนนะเพื่อน ปะ
เดินหน้าต่อไป
เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อนระวัง
เดี๋ยวในโคตรแหลกเลย
ไปก่อนเดี๋ยวเน็ตมาค่อยลงเอง โอเคเน็ตลงแล้วไป
โอเคเน็ตหายใจเข้าลึกๆนะ
ระวังนะเพื่อน
<coughs>
ไปเลย เฮ้ยจะขึ้นข้างบนเหรอ ดูข้างล่างนี่แหละ
เปล่า จะดูข้างล่างจะดูข้างบนนั่นแหละ เขาบอกว่าข้างบนมันได้เปรียบไม่ใช่หรอ แต่ข้างล่างได้เปรียบ เยี่ย
ใครเคลี้ยงระเบิดควันมาเนี่ย แป๊บนึงนะ เพื่อนข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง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  ข้างหลัง
นึงมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เมื่อกี้เห็นข้างหลังเพื่อน เมื่อกี้
มองไม่เห็นเขามองไม่เห็น
นั่น น่าจะเป็นศัตรูเคลี้ยงมานะ เอ้า นึกว่าไอ้วอลเมื่อกี้ชักระเบิดมา
นึกว่าไอ้วอช็อกระเบิด
เดี๋ยว
เพื่อน
เพื่อนได้ skin นี้ถาวรปะเนี่ย
เต้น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  เต้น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 
ตาใหม่ใช่ ปะปาคาราบาว
ปลาคาราบาว
คาราบาวของจริงปะเนี่ย
ชอบกินคาราบาวเหรอ
เออ ดู
เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าเดี๋ยว
แล้วน่าจะ ดูแล้วน่าจะรู้จักคาราบาวนะ ตั้งชื่อสักคาราบาวเลย
คาราบาวนี่มันอร่อยจริงๆใช่ไหม
เออ น่าจะ
ต้องฝากความหวังไว้กับเพื่อน10 ปีผ่านไปน่าจะยังไม่เจอกับใครสักคนหนึ่งเลย
มือใหม่นะ ยิง
มาเป็นกลุ่มเลย โอ้โห โซชกิเอ้ย
เพื่อนข้างบนด้วยสวย
โซสกินโหดด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เพื่อนยิง
ไม่ใช่อย่างนี้สิ
เกือบแล้ว
แต่ก็ไม่หุย
เกือบ
เป็น
การ
NNJTV เขียน
นั่นน่าจะตัวปลอมนะ
ไม่
ตัวปลอม
มีลูกศิษย์ด้วยมีลูกศิษย์ด้วย
ไม่ใช่ตัวปลอม ตัวปลอม ตัวปลอมตัวปลอม เดี๋ยวขอดูในแคนดิแคน NNJTV จริงไหม
จริง
ไม่ใช่ มันต้องเป็น NNJ มันไม่ใช่
พิมพ์ชื่อผิดเหรอ
ตัวปลอมตัวปลอม ตัวปลอมชัวร์
ดูแค่อะไรอ่ะ
โอเค งอคงเริ่มรีเจ็คเสร็จแล้ว
อยู่บนนั่นอะตู้อะไรไม่รู้อะ ตู้อะไรไม่รู้ที่มัน
อุ้ยเกือบแล้ว
เหลี่ยม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เดี๋ยว โอ้ยา เมื่อกี้ใครหลบเนี่ยถามหน่อย เมื่อกี้ใครบังเมื่อกี้ใครบัง
ไม่ได้บัง แต่ว่าเพื่อนอะไม่ได้บัง เพราะเพื่อนอยู่ข้างบน
มีฉันมีแต่ลูกซอง นั่นแหละลูกซอง เดี๋ยว
เพื่อน เอาเพื่อนเอา มานะ เพื่อนยิงเลยสวย เราช่วยเพื่อนก่อนเร็วสวย
ฉันตายไปแล้วแหละ
เฮ้ยเพื่อนข้างหลังข้างหลัง ยิงต่อตัวมาหน่อยตัวมาหน่อยตัวหน่อย เอาตัวหน่อย
เพื่อน
อ๋อมันใช้ไอ้วอลเพื่อนบังนี่หว่า
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เอาใหม่ MNJ ก้านไม่น่าใช่ของจริงมั้ง MNJ ก้าน
ไม่ใช่
ของจริงไม่ใช่ของจริง
ก็บอกแล้วว่าเขามีเหมือนแบบเพื่อนไงเพื่อนอะเข้าใจไหมเพื่อนอะคำว่าเพื่อนอะ
ไม่ แต่ว่ามันไม่ใช่แคท MNJ เนี่ยมันไม่ใช่แคท NNJ ไม่น่าใช่นะ
ไม่น่าใช่แน่นะ
ใช่ งั้นเปิดไมค์มาสอบถามดิใครชื่ออะไรมาที่ไหนอย่างไร รู้ชื่อพี่เนมเปล่า ไป
ไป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 อย่ามาต่อล้อต่อเถียง
ไปไปไปเฮ้ย เฮ้ย
คนที่ชื่อหัวไอเคหัวแตกมาต่อล้อต่อเถียง
โปรโปร โปร โปรโปรเพื่อนระวัง โปร
เดี๋ยวเพื่อนเราตายแล้วเพื่อนเราตายแล้วเพื่อนเราตายแล้ว
โปร โอ้ย เอา
แล้วฉันจะวิ่งไปทำเพื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยว
โปร
ปลอ ปลอ ปลอ
เอาเปิด
ปลอ ทำไมล่ะโป
เพื่อนงู เกือบแตกเกือบแตก
ใครเกือบแตก
มันแน่นะเกือบแตก
วิ่งวิ่งโลดวิ่งโลด เดี๋ยว
เอ้า ไม่นะ เกือบแล้ว
เรื่องละ41
MNG ใช้โปร เกือบแล้วไม่น่าใช้ลูกซองยิงเลยนะ ไม่เป็นไร เอาซื้อกงไปเลยไป เอา
ซื้อให้เต็มที่
ไว้วอลไปด้วยกัน นี่ ตามมาไม่ใช่ไปฝั่งนั้นเอา ลืมแล้วเหรอว่าต้องรวมกลุ่ม มาที่จริงมาข้างล่างก็ได้นะ เร็วดิ โอ้ย
มันขึ้นข้างบนอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย MNG ต้องไม่ขึ้นไปอย่างนั้นหรอฮะ อ้าวมันจะแตก เร็ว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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวไม่ไหว มันอยู่ไหนเนี่ย
มันกำลังใช้ที่พื้นอ่ะ เอาหาย โอเค โอ้ยโอ้ย
ฉันกำลังไปต่อสู้กับข้าง
โอ้ย
บน
เฮ้ยซองมันยิงไกลไม่ได้
หมาไม่ได้ยิงไกล
เออยิง สวยหัวแตก เฮ้ยเพื่อนมันมาใช้ที่แทนนั้นเออสวย
เหลือกี่คนอ่ะ
หนึ่งคน เมื่อกี้นายคิวไปเท่าไหร่แล้วล่ะ จะไปคิวไปกี่คนแล้ว คิวไปกี่คนแล้วล่ะ
คิวไปกี่ไม่รู้แต่ก็คว้างระเบิดไปก่อน
อย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่ง
มันก็คว้างมาคว้างกลับอ่ะ
เมื่อกี้ระเบิดมาเด้งกะระยะหน่อยแต่วอ
<laughs> ฉันขอตั้งสติก่อน
เฮ้ย ไปดักเลยไปดักเลยไปดักเลยอย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมันเออยิง ยิงยิง
ว้าว ว้าว
เออสวยโชคดีนะมีเพื่อนปะโถ
เลือดเหลือ 5
เพื่อนก็น่าจะเล่นเป็นอยู่มั้งน่าจะนะ
ใช้ได้ใช้ได้
1 1 1
รับตัดสินแล้วนะ
เออทีนี้เอ้ยด่านนี้ต้องเล่น MG อ่ะเฮ้ย มาเดี๋ยวนี้ก็ SMG ก็มาดิ มาดิ ขอบคุณ ด่านนี้ต้อง SMG แต่ด่านนี้ SMG หรือลูกซองก็ได้นะครับ แต่ว่าฝั่งดูก็ต้องยิงไก่แล้ว
ฉันซื้อตั้ง นั่นแหละนะ
ทุกคนตามมาทุกคนตามมาด่านนี้อ้อมขวาดีกว่า
อ้อมขวาแต่มันก็จะอ้อมขวาเหมือนเรา
เออให้เพื่อนลังท้ายไว้ให้เพื่อนดูท้ายไว้เดี๋ยวพวกเรานำหน้า
เดี๋ยวพวกเรานำหน้าให้เพื่อนอ้อมหลัง
โอเค
เดี๋ยวใคร
โอ้ย
ฉันเมื่อกี้ฉันยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยฉันโดนยิงฉันละ
เฮ้ยนึกเมื่อกี้เกือบลืมซ้ำอ่ะโชคดีนะมีเพื่อนซ้ำให้
เดี๋ยวมีหมีแพนด้ามาทางนี้มีหมีแพนด้ามาทางนี้
มันได้เหรอ
ไม่ใช่ฉันก่อนมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่มีเสียงแล้ว
เฮ้ยมันไปตรงข้างบนแล้วเร็ว โคตรผิวอ่ะ สวยครับเพื่อน โอ้โหนอนหงายหน้าเลย
ดีมาก เป็นไงล่ะ
เป็นไงเป็นไง teamwork teamwork
นี่แน่
เดี๋ยวขอโชว์แป๊บนึง
นี่มาเรียงตัวมาเรียงตัวเนี่ยมาเรียงตัว
มาเรียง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 ก่อน บ๊ายบาย <laughs> วิ่งวิ่งค้างเลยไป ได้เท่าไหร่นะเนี่ยขอดูคะแนนแป๊บนึงครับ โอเค
ยอดไปเลย ไม่ใช่ข้าแล้วจะใคร
อุ้ย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเหลือเชื่อนะเนี่ย จริงดิ เพื่อนได้ระดับนี้เหรอ
สุดยอดสุดยอด
เออ สุดยอด ผมก็ได้ที่2นะครับ โอ้ชื่อก็ตึงอะ ชื่อแต่ละคนก็ตึงอยู่ โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่อย่าลืมกดไลค์กด
แชร์
Subscribe
อย่าลืม
กดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ